คุณกำลังฟังสถานีวิทยุเพื่อการศึกษามหาวิทยาลัยนครพนม เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยสองจุดห้า เมกะเฮิรตซ์ คลื่นความรู้คู่ความบันเทิง ศูนย์สี่สอง ห้าศูนย์สาม เจ็ดหกหก
มหาวิทยาลัยนครพนม เป็นที่พึ่งของสังคมและชุมชน
รายการ NPU UPDATE ติดตามข่าวสารที่เกิดขึ้นรอบรั้วมหาวิทยาลัยนครพนม กิจกรรมโครงการของทุกคณะทุกวิทยาลัย ในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมา เล่าสู่คุณผู้ฟังทุกวันจันทร์ ทางเพจ Facebook NPURadio FM หนึ่งร้อยสองจุดห้าศูนย์ Mhz และผ่านระบบสัญญาณของทางสถานีวิทยุเพื่อการศึกษา มหาวิทยาลัยนครพนม เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยสองจุดห้าศูนย์ Mhz สวัสดีคุณผู้ฟังทุกท่านค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่รายการ NPU UPDATE ดิฉันผกายพัชร์ เจริญพันธ์และคุณรุจิรดาสุขสันต์หรรษาค่ะ
ติดตามข่าวสารความเคลื่อนไหวและกิจกรรมที่เกิดขึ้นในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมาของมหาวิทยาลัยนครพนม ผ่านเพจ Facebook NPURadio FM หนึ่งร้อยสองจุดห้าศูนย์ Mhz และ Youtube NPU Global ได้ทุกวันจันทร์กับวันนี้วันจันทร์ที่ สิบเก้า พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด
วันที่ สิบสาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ศาสตราจารย์เกียรติคุณ ดอกเตอร์ธวัชชัย สุประดิษฐ์ อธิการบดีมหาวิทยาลัยนครพนม พร้อมด้วยรองศาสตราจารย์ ดอกเตอร์กรชัย พรพัฒน์รัชกร รองอธิการบดีฝ่ายการคลังวิจัยและบริการวิชาการ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดอกเตอร์กัลยามิคมา ผู้อำนวยการสถาบันวิจัยและพัฒนา ผู้ช่วยศาสตราจารย์ว่าที่ร้อยตรีภูมินทร์ ฮูมา คณบดีคณะวิทยาการจัดการและสารสนเทศ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดอกเตอร์เสาวคนธ์เหมวงศ์ คณบดีคณะเกษตรและเทคโนโลยี และทีมงาน ร่วมหารือการจำหน่ายสินค้าในรูปแบบ online marketing กลยุทธ์การตลาดสำหรับ Pilot Plant สินค้าเกษตรในชุมชน และเพื่อการพัฒนาผลิตภัณฑ์ของมหาวิทยาลัยนครพนม และชุมชนร่วมกัน เพื่อเพิ่มช่องทางในการขายสินค้าต่างๆ อีกทั้งเป็นการแก้ปัญหาสินค้าทางการเกษตรล้นตลาด และเพิ่มมูลค่าอย่างยั่งยืนต่อไป ณ ห้องพนมพัฒน์ชั้นสี่ สำนักงานอธิการบดีมหาวิทยาลัยนครพนม เขตพื้นที่ศรีโคตรบูรณ์
วันที่ สิบสาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดอกเตอร์รุ้งลาวัลย์ เอี่ยมกุศลกิจ รองอธิการบดีฝ่ายกิจการพิเศษและประกันคุณภาพการศึกษา เป็นประธานคณะกรรมการตรวจประเมินกิจกรรม ห้า ส พร้อมด้วยนางสาวพัชยทัน กินเรศ ตำแหน่งนักวิจัย และนางสาวพรทิพย์ประวัง ตำแหน่งนักวิเคราะห์นโยบายและแผน เป็นคณะกรรมการประเมินกิจกรรม ห้า ส มหาวิทยาลัยนครพนม ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งมีหน่วยงานฝ่ายสนับสนุนภายในมหาวิทยาลัย ได้รับการประเมินกิจกรรม ห้า ส ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ได้แก่ สถาบันวิจัยและพัฒนา และสำนักวิทยาบริการ ณ อาคารสาธิตวิจัยพลังงานแสงอาทิตย์ สถาบันวิจัยและพัฒนา และอาคารบรรณราชนครินทร์ สำนักวิทยาบริการ มหาวิทยาลัยนครพนม ในการประเมินครั้งนี้มีวัตถุประสงค์ให้บุคลากร หน่วยงานสนับสนุนการเรียนการสอน มีความรู้ความเข้าใจ ตระหนักและมีแนวปฏิบัติที่ดีและถูกต้องในการนำหลักการของระบบ ห้า ส มาปรับใช้ให้สอดคล้องกับการทำงาน เพื่อให้เกิดความเป็นระเบียบเรียบร้อย มีความสะอาด และถูกสุขลักษณะ รวมทั้งการกระทำที่เป็นการสร้างนิสัย และกลายเป็นวัฒนธรรมที่ดีต่อองค์กร วันที่ สิบสี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ประชุมคณะกรรมการสภาวิชาการมหาวิทยาลัยนครพนม ครั้งที่ ห้าทับสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ศาสตราจารย์ดอกเตอร์ธวัชชัยสุภดิษฐ์ อธิการบดีมหาวิทยาลัยนครพนม มอบหมายให้ รองศาสตราจารย์ดอกเตอร์มนตรีสิริปรัชญานันท์ รองประธานคนที่หนึ่งเป็นประธานการประชุมแทน พร้อมด้วยคณะกรรมการเข้าร่วมประชุม ณ ห้องพนมเมธีชั้น ห้า สำนักงานอธิการบดีมหาวิทยาลัยนครพนม การประชุมครั้งนี้เพื่อพิจารณาวาระดังนี้ หนึ่ง การเสนอขออนุมัติปริญญาและประกาศนียบัตร ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด รวมจำนวน สามร้อยห้าสิบเจ็ด คน สอง การเสนอขอปรับปรุงแก้ไขหลักสูตร สมอ ศูนย์แปด หลักสูตรอุตสาหกรรมศาสตร์บัณฑิต สาขาวิชาไฟฟ้าเครื่องกลการผลิตต่อเนื่อง หลักสูตรปรับปรุง พศสองพันห้าร้อยสามสิบแปด สาม การเสนอขอปรับปรุงแก้ไขอาจารย์ผู้รับผิดชอบหลักสูตร สมอ ศูนย์แปด หลักสูตรบัญชีมหาบัณฑิต และหลักสูตรปรัชญาดุษฎีบัณฑิต สาขาวิชาการบัญชี หลักสูตรปรับปรุง พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สี่ การเสนอขอปรับปรุงแก้ไขอาจารย์ผู้รับผิดชอบหลักสูตร สมอ ศูนย์แปด หลักสูตรบริหารธุรกิจมหาบัณฑิต และหลักสูตรปรัชญาดุษฎีบัณฑิต สาขาวิชาการจัดการและนวัตกรรมดิจิทัล หลักสูตรปรับปรุง พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และ ห้า ร่างหลักสูตรบัญชีบัณฑิต หลักสูตรปรับปรุง พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด
วันที่ สิบสี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สถาบันวิจัยและพัฒนามหาวิทยาลัยนครพนม จัดเวทีแสดงวิสัยทัศน์ แนวทางการพัฒนาและการบริหารงานของสถาบันวิจัยและพัฒนา เพื่อประกอบการพิจารณาคัดเลือกบุคคลผู้สมควรดำรงตำแหน่ง ผู้อำนวยการสถาบันวิจัยและพัฒนา แทนตำแหน่งเดิมที่กำลังจะหมดวาระลงในวันที่ สามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยในครั้งนี้มีผู้ร่วมแสดงวิสัยทัศน์จำนวน สาม รายได้แก่ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดอกเตอร์กัลยามิคมา ผู้อำนวยการสถาบันวิจัยและพัฒนาคนปัจจุบัน ผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดอกเตอร์คมศักดิ์ หาญชัย และผู้ช่วยศาสตราจารย์บุญเยี่ยมยศเรืองศักดิ์ การจัดเวทีแสดงวิสัยทัศน์ในครั้งนี้มีคณะกรรมการพิจารณาประกอบด้วย ศาสตราจารย์ ดอกเตอร์กุลธิดาท้วมสุข นายประเสริฐดินดา กรรมการสภามหาวิทยาลัยนครพนมผู้ทรงคุณวุฒิ ศาสตราจารย์เกียรติคุณ ดอกเตอร์ธวัชชัยสุประดิษฐ์ อธิการบดีมหาวิทยาลัยนครพนม ดอกเตอร์พีรพงศ์ธีรเผ่าพงศ์ ประธานสภาคณาจารย์และข้าราชการมหาวิทยาลัย และรองศาสตราจารย์สุทธิดา เลขาวัฒนะ กรรมการสภามหาวิทยาลัย ภายหลังจากเสร็จสิ้นกระบวนการแสดงวิสัยทัศน์และการสัมภาษณ์ คณะกรรมการจะดำเนินการพิจารณาและสรุปรายงานผู้เหมาะสม เพื่อเสนอที่ประชุมสภามหาวิทยาลัยพิจารณาแต่งตั้งในลำดับต่อไป ทั้งนี้กระบวนการดังกล่าวสะท้อนถึงความโปร่งใสและเปิดโอกาสให้ผู้มีศักยภาพได้เสนอแนวคิด เพื่อพัฒนาสถาบันวิจัยและพัฒนาให้มีบทบาทและความเข้มแข็งยิ่งขึ้นในอนาคต จัดขึ้นณห้องประชุมชั้นสอง สถาบันวิจัยและพัฒนามหาวิทยาลัยนครพนมเขตพื้นที่มรุกขนคร
นักศึกษาทุนราชประชานุเคราะห์มหาวิทยาลัยนครพนม เข้ารับมอบถุงพระราชทาน วันที่ สิบสี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์เกรียงไกรผาสุตะ ผู้ช่วยอธิการบดีฝ่ายกิจการนักศึกษาและศิลปวัฒนธรรม พร้อมบุคลากรฝ่ายกิจการนักศึกษาและศิลปวัฒนธรรม นำนักศึกษาผู้ได้รับทุนราชประชานุเคราะห์ ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นายไกรวินศรีสุวรรณ นักศึกษาชั้นปีที่สี่ สาขาวิชาคณิตศาสตร์ คณะครุศาสตร์ เข้ารับมอบถุงพระราชทานจากมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ ในพระบรมราชูปถัมภ์ โดยมีนายสัญญากุผาลัง นักสังคมสงเคราะห์ชำนาญการ รักษาราชการแทนพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ จังหวัดนครพนม เป็นผู้แทนมอบถุงพระราชทานในครั้งนี้ ณ สำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ จังหวัดนครพนม ชั้นหนึ่ง ศาลากลางจังหวัดนครพนมหลังใหม่
วันที่ สิบสี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์สุมาลี ศรีพุทธรินทร์ คณบดีคณะครุศาสตร์มหาวิทยาลัยนครพนม มอบหมายให้อาจารย์วิชรุต ศรีอุดม รองคณบดีฝ่ายโรงเรียนสาธิต รักษาราชการแทนผู้อำนวยการโรงเรียนสาธิตแห่งมหาวิทยาลัยนครพนม พนมพิทยาพัฒน์ คณะครุศาสตร์ มหาวิทยาลัยนครพนม นำนักเรียนเข้าร่วมการบูรณาการการเรียนรู้นอกสถานที่ผ่านรูปแบบการอบรมเชิงปฏิบัติการ ในหัวข้อ วิทยาศาสตร์สุขภาพกับความเป็นอยู่ที่ดีและการพัฒนาที่ยั่งยืน และหัวข้อ วิทยาศาสตร์กับการแก้ไขปัญหาโดยอาศัยธรรมชาติเป็นฐาน ณ อาคารปฏิบัติการ คณะวิทยาศาสตร์ มหาวิทยาลัยนครพนม เขตพื้นที่พนมบุรินทร์
วันที่ สิบสี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ศาสตราจารย์เกียรติคุณ ดอกเตอร์ธวัชชัย สุภดิษฐ์ อธิการบดีมหาวิทยาลัยนครพนม มอบหมาย ผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดอกเตอร์เสาวคนเหมวงศ์ คณบดีคณะเกษตรและเทคโนโลยี และ ดอกเตอร์ธันวารินทร์ ชูวัฒน์วรกุล รองผู้อำนวยการสถาบันวิจัยและพัฒนา เข้าร่วมการประชุมการศึกษาดูงานของคณะกรรมาธิการการเกษตรและสหกรณ์ วุฒิสภาณห้องประชุมพระธาตุพนม ชั้น สาม ศาลากลางจังหวัดนครพนม โดยมีนายธวัชสุรบาล ประธานคณะกรรมาธิการการเกษตรและสหกรณ์ วุฒิสภา เป็นประธานการประชุม นางสงวนมะเสนา รองผู้ว่าราชการจังหวัดนครพนม กล่าวต้อนรับคณะกรรมาธิการการเกษตรและสหกรณ์ วุฒิสภา ร่วมกับหัวหน้าส่วนราชการ หน่วยงานของจังหวัดนครพนม ภายในที่ประชุมมีการนำเสนอข้อมูลในประเด็นข้อมูลด้านการเกษตรและสหกรณ์ จังหวัดนครพนม ข้อมูลการผลิตพืชเศรษฐกิจจังหวัดนครพนม ข้อมูลการปฏิบัติพิธีการศุลกากรนำเข้าส่งออก และมูลค่าการค้าชายแดน ข้อมูลการส่งออกพืชไปยังประเทศเพื่อนบ้าน และมาตรการตรวจสอบพืชทั้งนำเข้าและส่งออก วันที่ สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด คณะศิลปศาสตร์และวิทยาศาสตร์ จัดเวทีแสดงวิสัยทัศน์แนวทางการพัฒนาและการบริหารงาน เพื่อประกอบการพิจารณาคัดเลือกบุคคล ผู้สมควรดำรงตำแหน่ง คณบดีคณะศิลปศาสตร์และวิทยาศาสตร์ แทนตำแหน่งเดิมที่กำลังจะหมดวาระในวันที่ สามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยในครั้งนี้มีผู้ร่วมแสดงวิสัยทัศน์จำนวน สาม ท่าน ได้แก่ อาจารย์การสารปรีชา ผู้ช่วยศาสตราจารย์ปุณณธีเจียวิริยบุญญา และผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์อภิกนิษฐานาเลา หลังจากเสร็จสิ้นกระบวนการแสดงวิสัยทัศน์และการสัมภาษณ์ คณะกรรมการจะดำเนินการพิจารณาและสรุปรายชื่อผู้ผู้เหมาะสม เพื่อเสนอให้ที่ประชุมสภามหาวิทยาลัยพิจารณาแต่งตั้งในลำดับต่อไป ทั้งนี้กระบวนการดังกล่าวสะท้อนถึงความโปร่งใสและเปิดโอกาสให้ผู้มีศักยภาพได้เสนอแนวคิดเพื่อพัฒนาคณะศิลปศาสตร์และวิทยาศาสตร์ให้มีบทบาทและความเข้มแข็งยิ่งขึ้นในอนาคตโดยจัดขึ้นณห้องพนมศิลป์ชั้น เอ็ม คณะศิลปศาสตร์และวิทยาศาสตร์ มหาวิทยาลัยนครพนม เขตพื้นที่มรุกขนคร
วันที่ สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มหาวิทยาลัยนครพนมประชุมคณะกรรมการบริหารความเสี่ยงประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครั้งที่ หนึ่ง ทับ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยมีนายสัตพลใจสบาย กรรมการสภามหาวิทยาลัยนครพนมผู้ทรงคุณวุฒิเป็นประธานการประชุม พร้อมด้วยศาสตราจารย์เกียรติคุณดรธวัชชัยสุประดิษฐ์ อธิการบดีมหาวิทยาลัยนครพนม ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรถนอมทาทอง รองอธิการบดีฝ่ายแผนและงบประมาณและคณะกรรมการเข้าร่วมประชุมณห้องประชุมออนไลน์หนึ่ง อาคารเทคโนโลยีดิจิทัล มหาวิทยาลัยนครพนมเขตพื้นที่ดิจิทัล โดยการประชุมครั้งนี้เพื่อพิจารณารายงานผลการดำเนินงานตามแผนประเมินความเสี่ยงประจำปีงบประมาณ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด รอบ หก เดือน ระหว่างวันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถึงวันที่ หนึ่ง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และรายงานผลการดำเนินงานตามแผนงานบริหารความเสี่ยงที่อาจเกิดจากการให้หรือรับสินบนจากการดำเนินงานตามภารกิจของหน่วยงาน ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด รอบ หก เดือน
วันที่ สิบห้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มหาวิทยาลัยนครพนม ประชุมคณะกรรมการพิจารณารางวัล หนึ่งร้อย เกียรติคุณศิษย์เก่าดีเด่น ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครั้งที่สอง โดยมีศาสตราจารย์เกียรติคุณ ดรธวัชชัยสุภดิษฐ์ อธิการบดีมหาวิทยาลัยนครพนม เป็นประธานการประชุม พร้อมด้วยคณะกรรมการเข้าร่วมประชุม เพื่อแจ้งหน่วยงานในสังกัดมหาวิทยาลัยนครพนม ได้แก่คณะวิทยาลัย ให้ดำเนินการคัดเลือกศิษย์เก่าดีเด่น พิจารณากรอบ หลักเกณฑ์ คุณสมบัติ และแนวทางการดำเนินงานของโครงการ หนึ่งร้อย เกียรติคุณ ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด อันเป็นส่วนหนึ่งของการเฉลิมฉลองครบรอบ ยี่สิบ ปี แห่งการสถาปนามหาวิทยาลัยนครพนม ณ ห้องประชุมกลุ่มย่อยออนไลน์ สาม อาคารเทคโนโลยีดิจิทัล มหาวิทยาลัยนครพนม เขตพื้นที่ดิจิทัล
วันที่ สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ศาสตราจารย์เกียรติคุณ ดรธวัชชัย สุประดิษฐ์ อธิการบดีมหาวิทยาลัยนครพนมเป็นประธานในพิธี พร้อมด้วยอาจารย์ชัยกรบางสิริ คณบดีคณะเทคโนโลยีอุตสาหกรรม คณะผู้บริหาร คณาจารย์ บุคลากร และนักศึกษา ร่วมพิธีวางศิลาฤกษ์ อาคารเรียนและปฏิบัติการ คณะเทคโนโลยีอุตสาหกรรม มหาวิทยาลัยนครพนม สู่ศูนย์กลางการเรียนรู้ยุคใหม่ ซึ่งอาคารเรียนและปฏิบัติการแห่งใหม่นี้ มีวัตถุประสงค์เพื่อรองรับภารกิจด้านการจัดการเรียนการสอน การวิจัย และการบริการวิชาการในหลากหลายสาขาวิชาของคณะเทคโนโลยีอุตสาหกรรม โดยจะเป็นศูนย์กลางการฝึกปฏิบัติการที่ทันสมัย ด้วยอุปกรณ์และเทคโนโลยีตามมาตรฐานอุตสาหกรรมในยุคปัจจุบัน สำหรับการออกแบบอาคารดังกล่าว มหาวิทยาลัยนครพนมได้ร่วมกับคณาจารย์จากสาขาวิชาสถาปัตยกรรม เพื่อออกแบบอาคารที่ตอบสนองต่อแนวคิดอนุรักษ์พลังงาน ภายใต้แนวทางการออกแบบแผงบังแดดแนวตั้งที่ช่วยลดความร้อนเข้าสู่อาคาร อีกทั้งยังมีการนำลวดลายอัตลักษณ์จากผ้าซิ่น ซึ่งเป็นวัฒนธรรมของภาคอีสาน มาผสมผสานกับวัสดุสมัยใหม่ เพื่อเสริมสร้างความเป็นเอกลักษณ์ของอาคาร ณ พื้นที่ก่อสร้างของเทคโนโลยีอุตสาหกรรมมหาวิทยาลัยนครพนม
วันที่ สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ศาสตราจารย์เกียรติคุณ ดอกเตอร์ธวัชชัย สุภดิษฐ์ อธิการบดีมหาวิทยาลัยนครพนม ลงนามความเข้าใจและบันทึกข้อตกลงกับนางราชาวดีเพชรรัตน์ กรรมการผู้จัดการบริษัท World Training จำกัด เพื่อความร่วมมือทางวิชาการ โดยมีผู้ช่วยศาสตราจารย์ว่าที่ร้อยตรีภูมินทร์ หงมา คณบดีคณะวิทยาการจัดการและเทคโนโลยีสารสนเทศ พร้อมด้วยคณะผู้บริหารมหาวิทยาลัยนครพนม และนางสาวจุติมน บุญเศรษฐ์ ผู้จัดการทั่วไปบริษัท World Training จำกัดเป็นพยาน ณ ห้องประชุมชั้นสอง อาคารเทคโนโลยีดิจิทัล มหาวิทยาลัยนครพนม ซึ่งการลงนามในครั้งนี้มีสองฉบับ คือ การลงนามบันทึกความเข้าใจ เอ็ม โอ ยู เป็นการสร้างความร่วมมือทางวิชาการในการจัดทำหลักสูตร และการลงนามบันทึกข้อตกลง เอ็ม โอ เอ เพื่อเสริมสร้างความร่วมมือในการจัดทำหลักสูตรและดำเนินการฝึกอบรม เพื่อดำเนินการฝึกอบรม เป็นการให้บริการวิชาการ ให้ความรู้สู่ชุมชน อันจะทำให้ชุมชนเกิดการพัฒนาที่ยั่งยืนต่อไป ตามหลักสูตรเฉพาะกลุ่ม และตามสภาพปัญหาความต้องการให้กับบุคคลหรือหน่วยงานทั้งภายในและภายนอกมหาวิทยาลัย เป็นแหล่งฝึกประสบการณ์วิชาชีพของนักศึกษามหาวิทยาลัยนครพนม ในการพัฒนาทักษะความรู้และเสริมสร้างประสบการณ์ในการเรียนรู้เพื่อพัฒนาตนเองต่อไป โดยบันทึกข้อตกลงฉบับนี้มีกำหนดระยะเวลา ห้า ปี นับตั้งแต่วันที่สอง วันที่ทั้งสองฝ่ายได้ลงนาม ตั้งแต่วันที่ สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จนถึงวันที่ สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสาม
วันที่ สิบหก พฤษภาคม สองพัน ห้าร้อยหกสิบแปด มหาวิทยาลัยนครพนมจัดประชุมติดตามและประเมินผลการปฏิบัติงานราชการ ตามแผนปฏิบัติราชการประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด รอบ หก เดือน โดยมีศาสตราจารย์เกียรติคุณดรธวัชชัยสุประดิษฐ์ อธิการบดีมหาวิทยาลัยนครพนมเป็นประธานการประชุม พร้อมด้วยรองอธิการ ผู้ช่วยอธิการ คณบดี ผู้อำนวยการ ผู้อำนวยการกอง และบุคลากร ผู้เกี่ยวข้อง เข้าร่วมประชุมณห้องประชุมชั้นสอง อาคารเทคโนโลยีดิจิทัล มหาวิทยาลัยนครพนมเขตพื้นที่ดิจิทัล การประชุมครั้งนี้เป็นการประชุมเพื่อร่วมพิจารณาร่างผลการดำเนินงานตามแผนปฏิบัติราชการประจำปีงบประมาณ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด รอบ หก เดือน ประกอบด้วยตัวชี้วัดแผน ผลการเบิกจ่ายงบประมาณและผลการดำเนินงานรายโครงการ ตามแบบ มนพ.จุดสามศูนย์หนึ่ง มนพ.จุดสามศูนย์สองจุดหนึ่ง และ มนพ.สามศูนย์สองจุดสอง เพื่อให้ความเห็นชอบ และเสนอขอปรับปรุงแก้ไข ก่อนนำเสนอคณะกรรมการบริหารมหาวิทยาลัยนครพนม และคณะกรรมการสภามหาวิทยาลัยนครพนม เพื่อพิจารณาให้ความเห็นชอบ หรือขอ หรือข้อเสนอแนะ หรือแนวทางการปรับปรุงพัฒนามหาวิทยาลัยต่อไป
วันที่ สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มหาวิทยาลัยนครพนม จัดประชุมคณะกรรมการอำนวยการจัดนิทรรศการตลาดนัดหลักสูตรอุดมศึกษา ครั้งที่ ยี่สิบเจ็ด โดยมีศาสตราจารย์เกียรติคุณ ดรธวัชชัยสุภดิษฐ์ อธิการบดีมหาวิทยาลัยนครพนม เป็นประธานการประชุม พร้อมด้วยคณะกรรมการเข้าร่วมประชุม ณ ห้องพนมเมธีชั้น ห้า สำนักงานอธิการบดี มหาวิทยาลัยนครพนม เขตพื้นที่ศรีโคตบูรณ์ การประชุมครั้งนี้เป็นการประชุมเพื่อร่วมพิจารณา ร่างกำหนดการเป้าหมายและแผนประชาสัมพันธ์ ร่างการจัดพื้นที่จัดแสดงนิทรรศการและจัดบูธ ร่างการแต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินงานจัดนิทรรศการตลาดนัดหลักสูตรอุดมศึกษา ครั้งที่ ยี่สิบเจ็ด โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อให้การเผยแพร่ข้อมูลหลักสูตรอุดมศึกษาอย่างทั่วถึงและเท่าเทียม เปิดโอกาสให้นักเรียนเลือกเส้นทางการศึกษาอย่างเหมาะสมและศักยภาพตามความสนใจ ส่งเสริมการกระจายโอกาสทางการศึกษาอย่างทั่วถึงทุกภูมิภาค โดยที่มหาวิทยาลัยนครพนมได้รับเกียรติเป็นเจ้าภาพการจัดนิทรรศการตลาดนัดหลักสูตรอุดมศึกษาครั้งที่ ยี่สิบเจ็ด ในระหว่างวันที่ หกถึงเจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ หอประชุมวชิระบพิตร มหาวิทยาลัยนครพนม
และทั้งหมดนี้คือความเคลื่อนไหวของมหาวิทยาลัยนครพนมในช่วงวันที่ สิบสอง ถึงวันที่ สิบแปด พฤษภาคม สองพันห้าร้ ร้อยหกสิบแปด คุณผู้ฟังสามารถติดตามข้อมูลข่าวสารความเคลื่อนไหวกิจกรรมต่างๆที่เกิดขึ้นรอบรั้วมหาวิทยาลัยนครพนมได้ทันเหตุการณ์ค่ะ จากทีมงานสื่อสารองค์กรและวิเทศสัมพันธ์ในรายการ NPU UPDate ทุกวันจันทร์ผ่านเพจ Facebook NPU Radio เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยสองจุดห้าศูนย์ Mhz และเว็บไซต์ radio dot npu dot ac dot th และคุณผู้ฟังสามารถติดตามข้อมูลสื่อสังคมออนไลน์ของมหาวิทยาลัยนครพนมได้ที่ Facebook YouTube TikTok NPUthailand
สุดท้ายนี้ทางรายการขอให้คุณผู้ฟังทุกท่านดูแลสุขภาพ และการขับขี่ปลอดภัยด้วยความระมัดระวัง ด้วยความห่วงใยจากทีมงานสื่อสารองค์กร และวิเทศสัมพันธ์ และสถานีวิทยุเพื่อการศึกษามหาวิทยาลัยนครพนม เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยสองจุดห้าศูนย์ Mhz สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
มหาวิทยาลัยนครพนม เป็นที่พึ่งของสังคมและชุมชน